โดนทุกดอกอยู่ไม่โดนสักลูกเลย
โอ้ย
ทำอะไรกันดี โอ้ วันเนี้ยเราจะเปลี่ยนจากเตียงนอนธรรมดาที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้จะทำอะไร อย่างนี้เลย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อ๋อ เท่น
เราจะกางเต็นท์กันใช่ไหม
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมอยากกางเต็นท์อ่ะ
เพราะว่า
หน้าหนาว
ใช่สนุก
บ้านเราหน้าหนาวแล้ว เต็นท์หลังนี้เหมือนตัวเดิมไหม
ไม่ใช่ตัวเดิมครับเป็นเต็นท์ตัวใหม่ที่น่าจะใหญ่ขึ้นมาเรามาแกะซิปก่อนนะ
ฮะขอดูหน่อยนะ Eco Dome Tree ใหญ่หรือเปล่า
เสียง แทนยังไม่ได้เปิดเลยนะ
แพ็กเกจก็มาอีกแบบหนึ่งเนาะ
ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับตอนนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าเราจะกางตอนนี้นะ 5:15เราไปดูกันว่ากางเสร็จกี่โมงนะใช้เวลาเท่าไหร่นะ หลังใหญ่หลังเล็กเนี่ย
สัก2 เมตร โอเค
2 เมตรนิดๆเดียวเลยนะไปดูกันเนาะว่าจะเป็นใหญ่กว่าเก่าหรือว่าเล็กกว่าเดิมเนาะ
โอเค
อันเก่าไปไหนแล้วอะ
อ๋อ
ไปแล้ว <laughs> โอเคได้หลังใหม่มาตัวนี้นะไปลองดูกันครับ
อยู่ไม่ได้แล้วครับยุงเต็มเลยนี่เดี๋ยวต้องไปตรงหญ้าแล้วนะยุงน่าจะน้อยกว่าเดิม
เดี๋ยวทายากันยุงกันก่อนเนาะ
น่ะอย่างไรสักประมาณ10 กิโลอะ
ถึงเหรอ
มาเล่นสามแยกเลย
ตรงนี้เหรอ เราจะทำกันตรงนี้ใช่ไหม
เราจะมา ใช่เราจะมาแกะของแบบรวดเร็ว คนให้ตากล้องด้วย
เฮ้ยไม่เอาพ่นแล้ว
อ้าวเหรอ
ครับ โอ้โห
แกะซิปก่อน แกะให้มันมีรูของจะได้วาร์ปออกมา มีรูละ เอาของออก ยังไม่หมดเลยต้องอีกรอบ น่าจะได้แล้วแหละมาเริ่ม โอเค เรากักดูก่อน มาดูความ ใหญ่โตของเต็นท์ใหม่แล้ว
ให้พ่อช่วยไหม
ได้เดี๋ยวตั้งกล้องเราไปดู time lapse อันนี้มั่วนะสักประมาณ7 วิมั้งโอเคป่ะ ไปดู3 2 1ไป
โห
แบบไม่ถึงชั่วโมง yes ทำได้ไงเนี่ย
ไม่ถึงชั่วโมงใช้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่ตอนสดๆได้เลยเนี่ย
20 นาทีกว่าๆ
บอกง่าย
ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดินดูรอบๆนะโอเคไหม
เข้ามาเข้ามา
เปิดให้หน่อย
ผมรีวิวระดับโหด
โอเค
มีที่ใส่ไฟด้วยนะครับ
อันนี้เกี่ยวไฟเนาะเดี๋ยว เราเอาไฟมาเกี่ยวเดี๋ยวมาดูกันกลางคืนอีกทีเนาะว่าจะ
มีอย่างที่ผมชอบมีสองอย่างเลยนี่
เป็นยังไง
ที่ใส่เสบียงอาหารเพื่ออยู่รอดในป่า และหน้าต่างสุดเจ๋ง
ฮะอันนี้ในป่าเหรอเราอยู่ในป่าใหญ่อเมซอนเลยเหรอ
ที่ เปิดได้ 180 องศานะครับโอ้โห
หน้าต่าง
เปิดได้ 180 องศา
มีทั้งหน้าและหลังนะครับ
โอเค แบบเดียวตรงไปเลย180 องศาสวยๆ
ตรงนู้นนั่นอะไร
มีมุ้ง
นี่ป่าดงดิบเหรอ
อันนี้ป่าดงดิบตรงนู้นเป็นบ้านของเรา บ้านเราอยู่ติดกับป่าดงดิบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะทดสอบด้วยการนอนลงเนาะว่า มันสะดวกสบายเหมือนอันเก่าไหมเดี๋ยวต
นิ่มกว่าพื้นบ้านเรา
้องไปดูนะว่ามันสะดวกสบายแค่ไหนลองนอนดูครับ ต้องนอนขดคู้หรือยังไง
ยังไม่พอนะสิ่งที่ดีก็คือด้านใต้จะเป็นหญ้าซึ่งมันนุ่ม ไม่ต้องกลัวเรื่องงูเรื่องยุง
ต้อง ลองนอนเหยียดตัวตรง เรานอนท่าไหนได้บ้าง
มุมนี้
อันนี้สูงเท่าไหร่
ผมสูง105ตีเป็น160ไปเลย
160นะ
ปรับ
นอนตรงๆมันเอียงอยู่160ความกว้างมัน210คูณ210
นี่ เราลองหันไปด้านนี้บ้างด้าน
เท่ากันครับ
สมมติเรานอนตรงนี้ เราสามารถ
โอ้โหเหลืออยู่นะเหลือทั้งหัว
สมมติผมนอนตรงนี้
แล้วได้กี่คน 1
แล้วสมมติ ผมหนึ่งคนหนึ่ง
2 3 4 4คนแบบจุกๆ
ก็จะประมาณนี้ผมสมมติผมหนึ่งคนตรงนี้ตรงนี้แล้วก็นี่ นี่แล้วก็สุดนู่นแล้วก็สามารถนอนตรงนี้ได้อีกแต่เขาไม่นอน
ถ้าเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันจะดิ้นไม่ได้
6 คนแค่นั้น สูงสุด6คนเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันในท้ายนี้
<laughs> เดี๋ยวมาดูตอนจบเนาะ
แล้ว ได้ครับเราจะ ปรบมือเหมือนเดิมเพื่อ ตกแต่งทั้งหมดภายใน วิเดียว3 2 1
นี่เสร็จแล้วเหรอ
ผมแค่วิเดียว
โอ้โห วิเดียวทำได้ขนาดนี้ได้เหรอ
จริง
โอ้โหผ้าห่มท็อปเปอร์มาเอ้ย หมีก็มาโอ้โหมีลำโพงมีทุกอย่างเลย
ตอนแรกอะ กะจะเอานี่เลย
Wow.
นี่ติดแต่ยังไงรู้ไหมมันน่ากลัวไปหน่อยเพราะว่า
เป็นล้านนาเกินไง ออกไม่เห็นแล้ว เป็นล้านนาเหมือนผีไอ้กระสือเอาออกก่อน โอเคมีหน้าต่างเนาะทางนี้ไม่ได้ม้วนไม่เป็นไร ทางนู้นประตู1ประตู 2นี่เราปิดตอนนี้อากาศกำลังดีนะไม่ร้อนวันนี้
เย็น อันนี้คือ ถ้าอยากให้เย็นกว่านี้อ่ะ
หน้าหนาวแล้วเดี๋ยวมันจะหนาวลงหนาวลงตอนดึก
เย็นกว่านี้จะต้องเปิดตรงนั้นตรงนั้นจะมีซิป
ๆรับลมได้4ทางเลยเนาะ
ลืมเปิดตรงนี้ก็นึกว่าทำไมมันรู้สึกอุ่นๆ
โอเคฟังเพลงหน่อยได้ไหมตอนนี้กว้างเท่าไหร่ลองนอนดูดิปูเสร็จแล้วดูดีไหม อืดโอ้โหกลเลย เลย โอ้โหยังเหลือนะเหยียดตรงเหยียดตรง ก็โอเคนะอันนี้170 160 170มันกว้าง2 เมตร 10เนาะ ได้แหละโอเคฟังเพลงกันเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันเนาะ ฟังเพลงกัน
จะหลับแล้วเนี่ย
ฟังเพลงกันโอ้โห เครื่องเสียงดีซะด้วย โอ้ยเครื่องเสียง โอ้ยเข้ากับเต็นท์มากเลย เบส
แคมปิ้งนี่โห
หนักๆเอาหมีลุกเต้นเลย <laughs> โอ้โหเจ้าหมีมาช่วยรีวิวเต็นท์ด้วยคืนนี้เรานอนนี่เนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วโอ้โหเสียงก็ดีซะด้วย นอนได้ทั้งคืนเลยคราวนี้ โอเคช่องอะไรเราอะ
ช่อง J Jom J Channel และจิ๊บจิ๊บ Channel ครับอย่าลืมกดติดตามคลิปนี้เอาจริงๆที่ตบมือก็คือผ่านไปเป็น <laughs> เกือบชั่วโมงตอนที่เราต้นคลิปเราบอกว่า5 โมงกว่าใช่ไหมตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้เหรอ ทุ่มกว่าแล้วมั้ง
ทุ่มกว่า6:44
6 โมงกว่ามันมืดไวเนาะฤดูหนาวเนาะ
ใช่
โอเคฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ
กดติดตามแล้วก็จะปรบมือจบคลิปภายใน3 2 1
เดี๋ยวนะค้างไว้ ไม่จบแล้ว
น่าจะได้แล้วแหละมา ไปดูกางเต็นท์7 วิกันไป